คมนาคมคลองชมพู ต้นทางคือท่าเรือวัดชมพู ไปตามลำคลอง ปลายทางที่วัดตะยม เพื่อต่อรถยนต์ไปวังทองพิษณุโลก วัดริมคลองที่เป็นที่รู้จักกันมานานคือ วัดพันชลี ที่มีประวัติความเป็นมาเก่าแก่ วันที่เข้าไปได้พบกับป้าข้างวัดที่เคยเป็นนักเรียนสมัยที่ต้องเรียนบนศาลาวัด เห็นบรรยากาศการเดินทางโดยเรือเมื่อก่อน ทราบว่าไปจากตำบลชมพู จึงได้คุยกันถึงเรื่องการเดินทางด้วยเรือเป็นที่สนุกสนาน วัดพันชลีตั้งอยู่ที่บ้านพันชลี หมู่ที่ 2 ตำบลพันชลี อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 13 ไร่ วัดตั้งเป็นทางการเมื่อพ.ศ. 2483 มีนามเดิมว่าวัดพันสาลี หรือวัดพันสาลีตามชุมชน และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดพันชลี การสร้างวัดนั้นมีนายจันทร์บัววังโปร่งเป็นผู้นำร่วมกับชาวบ้าน พื้นที่ตั้งวัดมีบริเวณกว้างขวางคลึกครื้นเป็นพิเศษเมื่อมีงานมหรสพสมัยก่อน ศาลาการประเรียนสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2518 และมีการโยกย้ายทำให้สูงขึ้นจากทางด้านหน้ามายังบริเวณปัจจุบัน เช่นเดียวกับพระอุโบสถ สร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2505 ต่อมาสร้างขึ้นใหม่ใกล้กับที่เดิมสำหรับที่เดิมได้สร้างเป็นพระวิหาร ที่วัดเปิดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม และยังเคยมีโรงเรียนประถมศึกษาตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดตั้งแต่สมัยก่อนด้วย ในยุคแรกนั้นมีเจ้าอาวาสเป็นที่นับถือศรัทธาหลายท่าน อาทิ พระอาจารย์คง นุติโก พระอาจารย์ลี สาธโร พระอาจารย์ดำ สเลียนปโย และพระอาจารย์ด่าง ลักขิโต ซึ่งพระอาจารย์ด่างได้มีการสร้างรูปหล่อไว้ให้ญาติโยมกราบไหว้บูชา